การติดตามนิเทศการดำเนินงานส่งเสริมเคหกิจเกษตร เป็นขั้นตอนของการให้คำแนะนำและการร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาที่พบ ว่าควรทำอย่างไรต่อไป เพื่อให้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงกับสถานการณ์ที่ได้กำหนดไว้ในแผนการส่งเสริมเคหกิจเกษตร ช่วยให้กระบวนการส่งเสริมเคหกิจเกษตร มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การติดตามนิเทศงานจึงต้องมีการดำเนินงานร่วมกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้ติดตามนิเทศงาน และเจ้าหน้าที่ผู้รับการติดตามนิเทศงาน โดยยึดหลักการติดตามนิเทศงานที่มุ่งการส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานส่งเสริมเคหกิจเกษตร มากกว่าการควบคุมให้ทำตามคำสั่ง นอกจากนี้ยังเป็นการประสานงานบูรณาการการทำงานร่วมกัน ทั้งระดับนโยบาย และระดับการปฏิบัติงานในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
และสำหรับเทคนิคการติดตามนิเทศ การดำเนินงานส่งเสริมเคหกิจเกษตร ให้มีประสิทธิภาพ เราสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเด็นค่ะ ประเด็นแรก คือประเด็นเรื่องของผู้ติดตามงาน ที่จะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ ในเรื่องของการติดตามนิเทศงาน และสามารถตอบคำถามได้ค่ะ นอกจากนี้ยังต้องมีทักษะในการติดตามและนิเทศงาน สามารถช่วยพื้นที่แก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว สามารถรักษาเวลาได้ทุกสถานการณ์ค่ะ ประเด็นต่อมาเป็นประเด็นเรื่องวิชาการและเทคนิคในการติดตามงาน ซึ่งประกอบด้วย ทีมติดตามที่จะต้องมีการหารือ เตรียมพร้อมล่วงหน้า ทั้งเรื่องของแผนและบทบาทหน้าที่ มีการประสานผู้เกี่ยวข้องล่วงหน้า ติดตามงานในช่วงเวลาที่เหมาะสม สมาชิกของทีมติดตาม ต้องมีเทคนิคการติดตามที่ดี ต้องรับฟังคนในพื้นที่ให้มาก และพูดให้น้อยค่ะ มีการกำหนดรูปแบบการติดตามงานที่ชัดเจน มีการทำเช็คลิสต์ ประเด็นติดตาม และมีมาตรฐานหรือเกณฑ์กลางที่ชัดเจนค่ะ ทีมติดตามต้องสรุปผลการติดตามร่วมกัน มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการบันทึกข้อมูล และมีการสรุปผลแต่ละเรื่องและนิเทศทันที ระหว่างการติดตามหรือเมื่อพบปัญหาค่ะ
ประเด็นต่อมาก็คือ การประเมินผลการส่งเสริมเคหกิจเกษตรค่ะ
ถ้าจะพูดถึงการประเมินผล ถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากในการส่งเสริมเคหกิจเกษตรค่ะ เพราะเป็นขั้นตอนที่จะช่วยให้เราได้ทราบว่า การทำงานส่งเสริมเคหกิจเกษตรนั้น บรรลุผลตามเป้าหมายหรือไม่ หรือว่าสถานการณ์ที่แท้จริงของกิจกรรมการส่งเสริมเคหกิจเกษตร ในช่วงเวลาที่ได้ทำการประเมินผลเป็นอย่างไร ส่วนลักษณะของการประเมินผลการส่งเสริมเคหกิจเกษตร ก็มีหลายลักษณะค่ะ เราสามารถใช้ได้ตามเงื่อนไขและความเหมาะสมของกิจกรรมต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ มีการแบ่งลักษณะของการประเมินออกเป็น 5 ลักษณะด้วยกันค่ะ ประกอบด้วย 1. การประเมินผลโดยแบ่งตามช่วงเวลาของการทำกิจกรรม เริ่มจากการประเมินก่อนทำกิจกรรม เพื่อดูความพร้อมและความเป็นไปได้ จากนั้นมีการประเมินระหว่างดำเนินงาน เพื่อดูความคืบหน้าและการใช้ทรัพยากร หากเกิดปัญหาจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ตามด้วยการประเมินหลังเสร็จสิ้น เพื่อดูผลสำเร็จ และการประเมินหลังกิจกรรมเสร็จสิ้นไปแล้ว ระยะเวลาหนึ่งเพื่อหาผลกระทบที่เกิดขึ้น 2. การประเมินผลโดยแยกตามจำนวนของกิจกรรม เป็นการเลือกใช้การประเมินผลเฉพาะในบางกิจกรรมที่ให้ความสนใจ หรือจะเป็นในภาพรวมของกิจกรรมก็ได้ค่ะ 3. การประเมินผลโดยพิจารณาจากวัตถุประสงค์ หรือเป้าหมายของการทำกิจกรรม เพื่อให้ทราบว่ากิจกรรมนั้นบรรลุตามแผนที่วางไว้หรือไม่ 4. การประเมินผลโดยใช้ความพอใจ โดยอาจเลือกใช้ความพอใจจากบุคคลเป้าหมาย ผู้เกี่ยวข้อง หรือหน่วยงานต้นสังกัดเป็นตัวตัดสิน และ 5. การประเมินผลโดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะ เป็นการประเมินผลจากผู้เชี่ยวชาญ หรือนักวิชาการที่มีความสนใจในบางประเด็น โดยเฉพาะเพื่อต้องการทราบคำตอบหรือความสัมพันธ์ในเชิงระบบสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาองค์ความรู้ ด้านการส่งเสริมเคหกิจเกษตรต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการกำหนดวิธีการประเมินผลในการส่งเสริมเคหกิจเกษตรด้วยนะคะ ที่เราต้องทำความเข้าใจ ซึ่งมีรายละเอียดคือกำหนดแหล่งที่มาของข้อมูล หรือกลุ่มตัวแทนข้อมูล ต้องระบุว่าจะเก็บข้อมูลจากแหล่งใด กลุ่มตัวแทนที่ให้ข้อมูลคือใคร หากไม่เก็บข้อมูลจากประชากรทุกราย จะต้องระบุวิธีการหาตัวแทนที่ให้ข้อมูลค่ะ เช่น วิธีการสุ่มตัวอย่าง กำหนดเทคนิค หรือวิธีการจัดเก็บข้อมูล โดยเลือกวิธีการที่มีความเหมาะสมกับผู้ให้ข้อมูล ซึ่งอาจใช้วิธีการสัมภาษณ์ การสังเกต การสนทนากลุ่ม หรือการจัดเวทีสัมมนาก็ได้ค่ะ กำหนดเครื่องมือในการจัดเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ แบบสังเกต หรือแบบทดสอบ กำหนดวิธีการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นการนำข้อมูลดิบมาวิเคราะห์ ทำความเข้าใจกับประเด็นที่เกี่ยวข้อง และเจาะลึกลงไปในข้อมูล เพื่อแปลงตัวชี้วัดเป็นข้อเท็จจริงและตัวเลข ที่สามารถนำไปเทียบกับมาตรฐาน หรือเกณฑ์การประเมินได้ ขึ้นอยู่กับ 2 ประเด็นหลักคือ วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ และวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะ กำหนดช่วงเวลาจัดเก็บข้อมูล เป็นการระบุให้ชัดเจนว่าจะจัดเก็บข้อมูลเมื่อใด โดยกำหนดระยะเวลาเริ่มต้น และสิ้นสุดการจัดเก็บข้อมูลค่ะ
ทุกขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยให้การประเมินผลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามที่กำหนดนั่นเองค่ะ
ในบทนี้เราก็ได้พูดคุยถึงกระบวนการสำคัญในการประเมินผลการส่งเสริมเคหกิจเกษตรไปแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าเนื้อหาแน่นจริงๆค่ะ โดยกระบวนการเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำเร็จของกิจกรรมการส่งเสริมเคหกิจเกษตร แต่ยังช่วยให้เราสามารถปรับปรุงการดำเนินงานให้มีความเหมาะสม และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกรและชุมชนได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ต่อไปเรามีกรณีศึกษาที่สามารถเป็นตัวอย่างของการเรียนรู้เกี่ยวกับงานส่งเสริมเคหกิจเกษตรมาให้ผู้เรียนได้ทำความเข้าใจกันค่ะ ประกอบด้วยกรณีศึกษาการส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนและชุมชน จังหวัดแพร่ และกรณีศึกษาการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงาน จังหวัดนราธิวาสค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้ว สามารถรับชมต่อเนื่องได้เลยค่ะ